พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมรายละเอียดของ New Dax หนึ่งสองห้า ทั้งตัวธรรมดาและตัวแต่ง ไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับ New Dax หนึ่งสองห้า นี้ ถือว่าเป็นรถที่ได้รับการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่แรกของโลกเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นรถ iconic จาก Cub House ที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความแตกต่างไม่เหมือนใคร โดย แด๊ก หนึ่งสองห้า นี้จะมาพร้อมกับคอนเซปต์ Dax Me Out วันไหนก็สุดดีถ้ามี Dax มันเป็นรถที่ถูกออกแบบให้มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยเอกลักษณ์เฟรม T-Bone ที่เป็นตำนานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จบจนถึงปัจจุบัน โดยหากเราลองมองกันดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเฟรมเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกับสุนัขพันธุ์ดักชุน หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าสุนัขพันธุ์ไส้กรอกนั่นเองนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยพวกเราก็ไม่ได้คิดไปเองแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าบนตัวรถเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์กราฟิกรูปสุนัขพันธุ์นี้ติดอยู่ด้วย แม้ว่ามันจะเป็นรถที่ดูมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากแล้วก็ตามนะครับ แต่ทางผู้ขับขี่เนี่ยก็ยังจะสามารถเพิ่มความแตกต่างโดดเด่นให้กับตัวรถของแต่ละคนได้อีก เพราะรถรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งที่เยอะมากๆ ซึ่งชุดแต่งที่ออกมาเนี่ยก็เป็นชุดแต่งคุณภาพของแท้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเจ้าของรถจึงสามารถขับขี่และตกแต่งรถคันนี้ได้อย่างสนุกแน่นอน และด้วยมิติตัวรถที่มีความกระทัดรัดแบบนี้นี่เองนะฮะ ที่ทำให้เจ้าของรถเนี่ยสามารถเอารถรุ่นนี้ไปจอดโชว์ในบ้านราวกับมันคือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านได้โดยที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าในการขับขี่ใช้งานจริงเนี่ยมันก็ย่อมเป็นรถที่มีความคล่องตัวสูงมากๆ แถมยังบิดติดมือด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc ระบายความร้อนด้วยอากาศแบบเกียร์วน สี่ สปีด ที่ทางค่ายก็ได้เคลมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ที่ หกสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร มีการใช้โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ และมีระบบเบรก เอ บี เอส ที่ทำงานร่วมกับระบบ G-Sensor ที่ล้อหน้า พร้อมระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แม้ว่าบางคนเนี่ยอาจมองว่ามันดูคล้ายกับมังกี้ แต่ว่าถ้าเกิดดูรายละเอียดกันลึกๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์หลายชิ้นเหมือนกันนะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ แด๊ก หนึ่งสองห้า นี้เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวเบาะนั่งที่จะใช้เบาะแบบยาวตอนเดียวที่สามารถนั่งได้สองคน ที่ต่างกับของมังกี้นะครับ ที่ออกแบบให้สามารถนั่งได้คนเดียว ส่วนท่อไอเสียเนี่ยแม้จะเป็นแบบยกสูงคล้ายกับมังกี้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่ท่อตัวเดียวกันนะครับ สำหรับตัวรถของ แด๊ก หนึ่งสองห้า นะฮะ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันสองสี คือสีแดง Pure Nebula Red และสีเทา Pure Cadet Grey เปิดตัววางจำหน่ายในราคาแนะนำที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และนี่ก็คือตารางผ่อน ซึ่งในส่วนของตารางผ่อนเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่โปรโมชั่นของแต่ละศูนย์และแต่ละช่วงเวลาที่อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นตารางผ่อนที่ผมให้เพื่อนๆดูตัวเนี้ยถือซะว่าผมทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้กะได้ว่าจะต้องดาวน์และผ่อนประมาณเดือนละเท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ตารางผ่อนที่มีข้อมูลที่ถูกต้องเป๊ะๆเนี่ย ผมแนะนำให้ไปขอเพิ่มจากทาง Cub House เลยดีกว่านะครับ และเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้มีชุดแต่งออกมาเยอะมากเลยนะฮะ ดังนั้นผมก็ไม่ลืมที่จะนำภาพรถตัวแต่งมาฝากให้เพื่อนๆชมกันด้วย ไปดูกันเลยครับ และทั้งหมดนั้นก็คือรายละเอียดของ New Dax หนึ่งสองห้า ก็ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ชื่นชอบรถแนวๆจาก Cub House ก็สามารถไปดูคลิปรีวิว Monkey และ ซี หนึ่งสองห้า ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมาย โอเคครับผม และแล้วตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีว่าชีวิตไม่ควรคิดไปไกล ถ้ายังไม่มีเงินเติมน้ำมัน โอ้โห บางทีนะ คิดไปแบบ โอ้ย คิดไปอวกาศแล้วอะเงินยังไม่มีเลยสักบาทปะโทโอเคครับผมยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขอเวลาไปทำงานเก็บเงินก่อนนะฮะ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับผม